อัปเดตสถานะภัยพิบัติโลก ประจำวันที่ 29 เมษายน 2567 ตอนที่ 2 นะครับ หัวข้อย่อยคือการทำความเห็นถูก การทำความเห็นถูกนะมันเกี่ยวอะไรกับเรื่องภัยพิบัติโลก นะครับ มันก็เกี่ยวสิครับ เพราะว่าการทำความเห็นถูกในที่นี้เนี่ย ตามความเห็นของลุงอะนะ มันต้องทำให้ได้ เห็นถูกให้ได้ทั้งทางโลกและทางธรรมไง มันแยกจากกันไม่ได้นะครับ ดังนั้นแล้วคนที่ประสบความสำเร็จในการปฏิบัติธรรมเนี่ย ก็จะต้องประสบความสำเร็จในการ ศึกษาเรื่องทางโลกให้ถูกต้องนะครับ ให้ถูกต้องทำได้อย่างไรนะครับ ก็คือว่า ข้อ 1.1 นะ ต้องรู้จักพัฒนาตนเอง รู้จักวิธีคิดวิเคราะห์แยกแยะผิดชอบชั่วดีได้นะครับ เช่นรู้ว่าใครดีใครไม่ดี ใครทำผิด ใครทำถูก อะไรถูก อะไรผิด รู้ว่ากฎหมายของประเทศหรือของสังคมตนเองนั้นมีข้อผิดพลาดประการใด รู้ว่าเหตุแห่งความเสื่อมในสังคมมาจากอะไร นะครับ ก็มาจากตามความเห็นของลุงนะ ก็มาจากรู้แล้วพูดไม่ได้นั่นแหละ ทำอะไรก็ไม่ได้นะครับ จึงไม่สามารถแก้ไขพัฒนาปัญหาของสังคมได้นะครับ อันที่สองในเรื่องของทางธรรม ในเรื่องของทางธรรมเมื่อทำอะไรไม่ได้นะคนที่ปฏิบัติธรรม จะต้องปล่อยวางในสิ่งที่ไม่สามารถทำอะไรได้ นะครับ ดีกว่านี้คือมันไม่มีหนทางที่จะทำได้ก็ต้องปล่อยวาง เพื่อรักษาจิต นะครับ ให้ อยู่ในสภาวะที่บริสุทธิ์ไม่หมองมัวตกต่ำไปมากกว่านี้นะครับ ไม่เกลือกกลั้วเห็นดีเห็นงามกับความชั่วทั้งหลาย จะได้ไม่ต้องหลงผิดเป็นบริวารคนที่ไม่ดีในการปกครองบริหารสังคมนั้นๆทำนอง ใบบัวที่ไม่เปียกน้ำเป็นต้นนะครับ อันนี้ก็อุปมาเสมือนอย่างว่าเขาเอาเงินมาซื้อเสียงให้เราไปลงคะแนนเสียงให้ในเทศกาลเลือกตั้ง เราก็จะเห็นแก่อามิสสินจ้างไปลงให้เขา เห็นแก่ความเป็นคนที่รู้จักคุ้นเคยกันไปลงให้เขา อันนี้ไม่ถูกนะครับ ให้ดูว่าเขาเป็นคนดีหรือไม่ดียังไง พูดไปจนปากเปียกปากแฉะ ก็ไม่มีใครฟังกัน ก็ไปรับเงินเข้ามาแล้วก็ไปกา คะแนนเสียงลงในคูหาอีกนะครับ พอออกมาแล้วเนี่ยก็ได้ผู้แทนนะครับ ไปทำงานแทนเราเนี่ยที่มีคุณภาพต่ำ ก็มานั่งบ่นอีกอะว่า หมดหวังกับเรื่องทางการเมืองก็ตัวเองเป็นคนทำเองไปยื่นบัตรลงคะแนนเองแท้ๆนะครับทำนองนี้เป็นต้นนะโอเค ข้อ 1.3 มุ่งศึกษาทางธรรมให้มันต่อเนื่อง เพื่อความสุขในโลกหน้าเพราะว่าโลกปัจจุบันที่อยู่นี้นะสังคมปัจจุบันเนี้ยกล่าวได้ว่าหมดหวังซะแล้วในความเจริญและความศิวิไลซ์นะครับ มันทำไมถึงหมดหวัง นะครับ ก็เพราะว่าดูได้จาก ความรุนแรงอ่ะหรือความในการหมกมุ่นอ่ะ ความรุนแรงในความหมกมุ่นในเรื่องกินโกงกามเกียรติหรือใครจะปฏิเสธว่าไม่จริง ทุกวันนี้บ้านเมืองมันกินโกงกามเกียรติยังไงรู้ไหมล่ะนะครับ ทุกคนก็ต้องรู้อยู่แก่ใจนะลุงก็ไม่พูดหรอกพูดไปเดี๋ยวก็ทัวร์ลง <laughs> หรืออาจจะติดคุกก็ได้ <laughs> ไม่แน่นะครับเพราะเราพูดความจริงไม่ได้ไงโอเค หมกมุ่นในเรื่องของลาภคือเงินทองอ่ะยศ ตำแหน่งที่การงานสุขก็สุขทางโลกแสวงหาความสุขทางโลกกันนะ สรรเสริญก็หาชื่อเสียงหาแสงทำนองนี้เรียกว่าโลกธรรมสี่ ที่มีแนวโน้มว่าจะรุนแรงขึ้นในสังคมนั่นแหละนะครับ ข้อ 1.4 นะครับคือ คนที่มีความเห็นถูกจะต้องเชื่อในกฎแห่งกรรม นะครับเมื่อสังคมส่วนมากเดินทางเห็นผิด ผลคือประเทศหรือสังคมนั้นก็จะล้าหลัง และภาษาชาวบ้านเรียกว่าถอยหลังลงคลอง นะครับและสูญเสียทุกอย่างแม้กระทั่งความเป็นประเทศชาติและวัฒนธรรมของตนเองนะครับ ซึ่งคาดว่า จะไม่มีหนทางแก้ไขใดๆได้นะครับอันนี้มันช่วยไม่ได้เลยนะครับ มันต้องเสียอย่างเดียวแพ้อย่างเดียวนะครับ เว้นแต่ว่าทุกคนจะสามารถเข้าถึงความจริงแสวงหาความจริง เรานำความจริงอันนั้นนะหรือสิ่งที่ตนรู้นะมาพูดกันในที่สาธารณะเพื่อหาทางออกร่วมกันอันนั้นแหละจึงจะแก้ไขปัญหาของประเทศชาติได้แต่ถ้าพูดไม่ได้เนี่ยก็จบนะครับพูดแล้วติดคุกนี่ก็ใครจะไปพูดล่ะครับ <laughs> ทำนองนี้นะแต่น่าประหลาดมากที่ ประเทศที่ได้ชื่อว่าเป็นเมืองพุทธแต่พูดถึงความจริงด้วยเหตุและผลไม่ได้ทำนองนี้เป็นต้น พูดไปก็จะเข้าข่าย เป็นภัยต่อความมั่นคงบ้างทำนองนี้ทำให้เกิดความแตกแยกในสังคมบ้างทำนองนี้เป็นต้นนะครับ ก็น่าจะเป็นพุทธแต่ในนามเท่านั้นเพราะว่าในปรัชญาของศาสนาพุทธตามที่ลุงรู้มาเนี่ยก็คือว่าธรรมวิจยะพูดได้สนทนาธรรมได้นะครับเพื่อให้ สร้างสรรค์ในสิ่งที่ถูกต้องดีงามทำได้นะครับเป็นประชาธิปไตยคนพุทธที่แท้จริงถูกสอนมาเรื่องของความเสมอภาคไม่มีชั้นวรรณะ ไม่มีเผด็จการนะมีแต่ธรรมาธิปไตยอ่ะคือชนะด้วยธรรมนะชนะด้วยความดีมาตั้งแต่ยุค สมัยโบราณเนี่ยยุคพุทธกาลแล้วอะแต่มาเสียในยุคท้ายๆเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าเสียดายนะครับ โอเค 1.5 คือ มาการไม่ยกย่องลุงคิดว่าในความเห็นส่วนตัวนะ ลุงคิดว่าการไม่ยกย่องเชิดชูศาสนาพุทธให้เป็นศาสนาประจำชาติไว้ในรัฐธรรมนูญเป็นลายลักษณ์อักษรนั้นเป็นการอกตัญญูต่อพระปณิธานของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเจ้าและก็เป็นการอกตัญญูต่อศาสนาของตนเองโดยตรงเลยนะซึ่งมีผลให้บ้านเมืองมีสภาพเช่นปัจจุบัน นะครับ ไอ้พวกที่หัวสมัยใหม่ก็จะบอกว่าลุงเนี่ย คร่ำครึงมงายไร้สาระ <laughs> นะเพราะตัวเองไม่ได้ไปเข้าถึงปรัชญาในศาสนาพุทธไม่ซาบซึ้งในคุณของพระศาสนาจึงพูดออกมาอย่างนั้นนะครับ โอเคทีนี้ สภาพในปัจจุบันนี่คืออะไรสภาพในปัจจุบันเนี่ยคือสังคมนะไม่อาจจะหาคนดีมาปกครองบ้านเมืองได้ คนดีๆเขาไม่มานะฮะเขาไม่มาเพราะอะไรมาเพราะว่าเขาพูดความจริงไม่ได้ นะมาแล้วเขาแก้ไขปัญหาอะไรไม่ได้เปลืองตัวเปล่าๆเว้นแต่ว่าจะมาหาแสงหาผลประโยชน์ อันนั้นเราก็ได้นะครับ การแก้ไขปัญหาคือว่าประชาชนต้องมีความเห็นถูก หรือต้องรู้จักทำความเห็นถูกต้องก่อนว่าต้นตอของสาเหตุของปัญหานะอยู่ที่ไหน หาให้ได้ก่อนสามารถที่จะระบุต้นตอปัญหาได้ก่อนจึงจะสามารถแก้ไขปัญหาได้ถ้าระบุไม่ได้พูดถึงไม่ได้ก็จบนะครับการทำความเห็นถูกจึงเป็นข้อหนึ่งนะ ของมรรคมีองค์8โดยเหตุฉะนี้ลุงหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการทำปัญญาให้เข้าถึงธรรมะแล้วก็ความรู้ทางโลกบ้างตามสมควร นะครับสวัสดีครับ